อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานของญาณกร ผีที่ปลายนา เด็กหนุ่มวัย สิบหก ปีก้าวลงจากรถมอเตอร์ไซคันเก่าพร้อมเป้สะพายหลังใบใหญ่ ลงมายืนอยู่หน้าท้องทุ่งนาเขียวขจี ที่กว้างสุดลูกหูลูกตาของบรรยากาศยามเย็น ตาแก่ๆรับเงินค่าจ้างจากเขาด้วยสีหน้าฉงนฉงนแล้วมองลึกเข้าไปในแปลงนาจนถึงกระท่อมหลังเล็กๆติดกับจอมปลวกที่อยู่ไม่ไกล ซึ่งดูแล้วมันก็น่าจะเป็นเพียงกระท่อมหลังเล็กที่ใช้เป็นที่หลบแดดหลบฝนเท่านั้น ไอ้หนุ่มอย่าบอกนะว่านั่นเป็นบ้านของเอ็ง ตาคนขับพูดพลางยัดเงินเข้ากระเป๋าเสื้อเปล่าหรอกตาบ้านของผมก็อยู่ในหมู่บ้านที่เลยมานั่นแหละ ที่ผมให้ตามาส่งตรงนี้ก็เพราะว่าอยากจะสัมผัสกับบรรยากาศยามเย็นของท้องทุ่งสักหน่อยนะ เพราะผมไม่ได้กลับมาที่นี่หลายปีแล้ว เด็กหนุ่มตอบด้วยแววตาหม่นเศร้าเหมือนซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในใจแต่ด้วยสายตาที่ฝ้าฟางของคนสูงวัย จึงทำให้ตาคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไม่ทันสังเกตเห็น ก่อนจะหันไปสตาร์ทเครื่องแล้วขับมอเตอร์ไซค์คู่ทุกข์คู่ยากย้อนออกไปตามทางเดิมเพื่อกลับเข้าตัวอำเภอ ตอนแรกตาแก่ก็สงสัยอยู่ลึกๆเหมือนกันว่าไอเด็กหนุ่มคนนี้มันจะมานั่งกินลมชมนาทั้งทีทำไมไม่เอากระเป๋านั่นไปเก็บให้เรียบร้อยเสียก่อน ทว่าเมื่อขับห่างออกมาแกก็ไม่ได้คิดอะไรอีกเพราะมันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของแกที่จะต้องรู้อีกต่อไป เด็กหนุ่มก้าวขึ้นไปบนกระท่อมหลังน้อยที่ซึ่งเคยมีความหลังมากมายกับพ่อและแม่ทว่าบัดนี้เขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าภาพความทรงจำดีๆเหล่านั้นมันคงไม่เกิดขึ้นได้อีกแล้วนับตั้งแต่วันที่แม่สิ้นไป หลังจากหักกิ่งไม้แถวๆนั้นมาปัดกวาดฝุ่นเขาก็วางกระเป๋าเป้ที่หนักอึ้งไว้ที่มุมกระท่อมที่ในนั้นมีเสื้อผ้าอยู่สี่ห้าชุดและข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวที่จำเป็นอีกนิดหน่อย รวมทั้งหนังสือเล่มหนึ่งที่เอาไว้อ่านคลายเหงาแล้วเขาก็พาตัวเองไปนั่งห้อยขาที่ชานกระท่อม ทอดสายตาและอารมณ์มองบรรยากาศยามเย็นของท้องทุ่งที่ห่างเหินไปเสียนาน แสงสีทองสุดท้ายของวันกำลังจะลาลับ เช่นเดียวกับหมู่นกกาที่กำลังบินตัดท้องฟ้าสีเทาทึบกลับรวงรังเพื่อกลับมาหาครอบครัวอบอุ่น ขณะเขานั่งเดียวดายจมอยู่ธรรมชาติสวยงามทว่าชวนเหงา จนกระทั่งได้ยินเสียงท้องร้องดังโครกครากนั่นจึงทำให้เขาตระหนักได้ว่า ตัวเองยังไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่บ่าย เขาเลี้ยวกลับไปมองที่เป้ประหนึ่งว่ามันจะมีอาหารที่ต้องการ ทั้งที่เขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าในกระเป๋านั้นมีเพียงน้ำเปล่าเพียงขวดเดียว ความจริงเขาน่าจะซื้อขนมสักห่อสองห่อติดมาด้วยแต่ก็ลืมเสียสนิท เด็กหนุ่มเผลอลอบถอนหายใจก่อนพูดพึมพำกับตัวเอง อดแค่นี้คงไม่ถึงกับตายหรอกมั้ง นึกแล้วเขาก็อยากให้เวลามันผ่านไปถึงสองทุ่มเสียเร็วๆเพื่อจะได้เดินกลับเข้าบ้านที่อยู่ห่างออกไปราวสามกิโลเมตร สาเหตุที่ต้องรอถึงเวลานั้นก็เพราะ เขาอยากให้คนในบ้านเข้าหลับนอนกันเสียก่อนโดยเขาไม่อยากจะเจอหน้าของคนคนนั้น บัดนี้แสงสุดท้ายของวันได้ลาลับโดยสมบูรณ์ปล่อยให้ความมืดมิดคลี่คลุมไปทั่วทุกอาณาบริเวณของท้องทุ่ง เด็กหนุ่มยังนั่งจมอยู่ที่เดิมยังคงเหม่อมองคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยผ่านความสลัวเลือนไปยังที่ไกลๆขวามือลิบๆโน้นคือปลายนาของไอ้ขาวและไอ้หนูเพื่อนเกลอที่เขาคิดว่าพรุ่งนี้สายๆจะแวะไปเยี่ยมหาพวกมันสักหน่อยไม่ได้เจอหน้ากันนานสักเกือบปี พวกมันสองคนคงมีเรื่องสนุกๆให้เล่นกัน ส่วนทางซ้ายโน้นที่มองเห็นหลังคาสังกะสีสีขาวโพลนตัดกับความสลัวมืดของดงไม้ นั่นละกระท่อมของตาหมายผู้ลาลับไปเมื่อหลายปีก่อนเพราะพลาดท่าเรื่องความรักเอาในยามแก่ เมียรักหอบเสื้อผ้าหายไปกับพ่อค้าขายหนูในเมือง แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยปล่อยให้แกนั่งรอนอนรออย่างลมๆแล้งๆจนตรอมใจ จนกระทั่งวันหนึ่งชาวบ้านก็ไปพบว่าแกตัดสินใจจบชีวิตด้วยการผูกคอตายที่ต้นมะขามหลังกระท่อมของแกนั่นเอง เด็กหนุ่มนึกแล้วก็รู้สึกเวทนาในชะตาของผู้จากไปและคงจะด้วยความผูกพันที่มีต่อกัน ภาพในวันคืนเก่าๆจึงทยอยปรากฏในห้วงคิด ภาพตาหมายเอามือลูบหัวปลอบเขายามถูกพ่อแม่ตี ถ้าแกเผอิญผ่านมาเห็นเข้าก็จะร้องห้ามเอาตัวเข้าขวางทุกทีไปโดยไม่สนว่าเขาจะถูกหรือผิดแกพูดเพียงว่า เด็กมันยังเล็กตีไปก็ตายเปล่า และอีกหลายเหตุการณ์ที่ผุดขึ้นในความคิดให้เขาได้หวนระลึกถึงตามประสาคนบ้านใกล้เรือนเคียงและไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำแทบไม่ต่างจากญาติสนิทในครอบครัว คิดแล้วเด็กหนุ่มก็ใจหายถ้าแกยังอยู่ป่านนี้ก็คงจะดีใจเดินลิ่วมาหาเขาถึงบันไดบ้านคงมีเรื่องให้คุยให้เล่าสู่กันฟังเหมือนการก่อน ทว่าเด็กหนุ่มก็ชะงักหยุดความคิดลงฉับพลัน บ้าเอ้ยไงคิดมาถึงทางนี้ได้เดี๋ยวแกเกิดคิดถึงเดินท่อมๆเข้ามาหาเข้าเอาจริงๆจะทำยังไง รู้สึกน้ำลายเหนียวคอขึ้นมาดื้อๆเขามองไปทางหลังคากระท่อมขาวโพลนที่ตัดกับความมืดที่เห็นอยู่ลิบๆแล้วเผลอพูดเหมือนกระซิบ คิดถึงยังไงก็ไม่ต้องมาหาก็ได้นะตา พลันที่เขาพูดจบลมวูบหนึ่งก็พัดมาเอาดื้อๆราวกับเป็นสัญญาณรับรู้ก่อนจะพัดเลยไปทางหมู่ไม้หลังกระท่อมดังซ่าซ่า ในเสียงอึงอนนั่นเองเหมือนจะมีเสียงลอบถอนหายใจของใครสักคนรวมอยู่ด้วย เด็กหนุ่มรู้สึกเย็นวาบไปทั่วสันหลังจนต้องมองหันรีหันขวางยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูด้วยหวังว่ามันจะเป็นเวลาสองทุ่ม หรือไม่ก็ใกล้เคียง ทว่าเอาเข้าจริงมันกลับเพิ่งเป็นเวลาหกโมงครึ่งเอง เวลานาทีเหมือนเดินช้ากว่าที่ควรจะเป็นขณะบรรยากาศรายรอบตัวก็เงียบเหงาวังเวงใจจนน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดเขาก็ไม่อาจทนรอให้ถึงเวลานั้นได้อีกต่อไป ส่วนการจะต้องเจอหน้าคนคนนั้นก็ช่างหัวมันปะไร เด็กหนุ่มหันไปจะยกกระเป๋าเป้ขึ้นสะพายทว่า ทันใดนั่นเองหมาเจ้ากรรมก็หอนโบเย็นจะเยือกแววมาให้ได้ยิน ทำเอาเขาต้องหยุดมือชะงักค้างเลี้ยวมองไปในความมืดทางปลายนาของตาหมาย โอ้ยอะไรวะนั่น เด็กหนุ่มถึงกับเผลออุทานออกมาเมื่อสายตาสะดุดเข้ากับแสงไฟปริศนาสองดวงที่กำลังเคลื่อนตรงมาทางนี้ จะว่าเป็นแสงไฟของชาวบ้านที่ออกหาปลาทว่าเจ้าแสงนั่นก็เคลื่อนมาเร็วอย่างผิดวิสัย แล้วชั่วประเดี๋ยวเอง เจ้าแสงปริศนาสองดวงนั้นก็เข้ามาใกล้เกือบถึงตัวกระท่อม พร้อมเสียงฝีเท้าดังสวบสาบสวบสาบเหมือนคนที่กำลังวิ่งหนีอะไรมาอย่างไม่คิดชีวิต มีเสียงร้องเอะอะที่เขาพอจับใจความได้ชัดว่า หมีหมี คำว่าหมีทำให้เขาถึงกับสะดุ้งรีบชักเท้าขึ้นมาบนพื้นกระท่อมทันทีซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แสงสว่างจ้าสาดมาบนกระท่อมจนเขาต้องยกมือป้องตา พลันเสียงคุ้นหูก็ตะโกนทักออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นระคนดีใจอ้าวเฮ้ยไอ้เอ็กนั่นมึงหรือเปล่า เขาจำได้แทบจะทันทีว่ามันคือเสียงไอ้หนูเพื่อนเกลอนั่นเอง แล้วเสียงไอ้ขาวก็เอ่ยทักตามมาอีกคนพร้อมลดแสงไฟลงจนทำให้มองเห็นหน้ากัน มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะโอ้ยตกใจหมดเลย เด็กหนุ่มถอนหายใจเฮือกยกมือทาบอกด้วยความโล่งใจ เพิ่งมาถึงเมื่อเย็นนี่แหละเออว่าแต่วิ่งหนีอะไรกันมาวะได้ยินว่าหมีหมีมันมีหมีจริงหรือเปล่า หมีบ้านมึงนะสิผีต่างหากไอ้หนูตอบพลางรีบก้าวขึ้นมาบนกระท่อมท่าทางยังเหนื่อยหอบหา คำว่าผีทำให้เด็กหนุ่มถึงกับสะดุ้งอุทานออกมานึกไว้อยู่แล้วเชียวว่าหมานั้นมันหอนเพราะอะไร ไม่ฮะละแต่เกียตาหมายเล่นกูกับไอ้ขาวเสียเต็มๆ ไอ้หนูพูดพลางถอดไฟแบตเตอรี่ที่ติดหัววางบนพื้นกระท่อมเพื่อไม่ให้แยงตากัน ตอนแรกก็จะวิ่งกลับบ้านแต่ไอ้ขาวนี่สิดันทะลึ่งลากมาทางนี้เอาจริงๆกูก็ไม่ได้กลัวตาหมายหรอกแต่กูตกใจที่มึงวิ่งกูก็เลยวิ่งตามมาเท่านั้นแหละไอ้ขาวหันไปบอกกับเพื่อนหนูก่อนหันมาทางเขาเหมือนต้องการยืนยันความจริงตามที่พูดก็คนกันเองทั้งนั้นจะไปกลัวทำไมจริงไหมเอก เด็กหนุ่มยิ้มแห้งๆแทนคำตอบเพราะเอาจริงๆตอนอยู่คนเดียวเขาก็หวาดๆอยู่เหมือนกัน จะมาดีขึ้นก็ตอนเจอหน้าเพื่อนทั้งสองนี่เอง เอ๊ะว่าแต่กลับมาแล้วแทนที่จะเข้าบ้านทำไมมึงมานั่งมืดๆอยู่ที่กระท่อมนี้วะ ไอ้หนูสงสัยนี่ถ้ากูเดินมาเจอมึงมืดๆคนเดียวนี่กูตกใจนะคิดว่าผี ไอ้บ้ากูยังไม่ตาย เด็กหนุ่มว่าขึ้นก่อนบอกความจริงกับเพื่อนว่าไม่อยากเจอหน้าแม่เลี้ยงพร้อมกับพลั่งพลูความในใจต่างๆออกมาซึ่งทั้งสองก็นิ่งฟังอย่างเข้าใจหัวอกของคนที่กำพร้าแม่ แต่ที่กูเห็นเขาก็ดูแลพ่อมึงดีนี่นาไม่เห็นจะมีพิษมีภัยอะไรมึงคิดอคติกับเขามากไปหรือเปล่าเอเอก ไอ้หนูทักท้วงเด็กหนุ่มจึงเล่าต่อว่าเหตุที่ตัวเองต้องไปอยู่กับญาติห่างๆที่กรุงเทพนั้นก็เพราะความคิดของแม่เลี้ยงที่ต้องการผลักไสเขาไปจากชีวิตพ่อเสียไกลๆจนเขาต้องลำบากยากเข็นกับการใช้ชีวิตในเมืองกรุงอย่างแสนสาหัสแทบไม่ต่างจากทาสในเรือนเบี้ย ส่วนไอ้เรื่องได้เรียนนั้นก็จริงอยู่แต่ชีวิตมันก็ทุกข์ทรมานเหลือเกิน ไอ้ขาวถอนหายใจปลอบเพื่อนว่า ญาติมึงก็ไม่ได้รวยชีวิตในเมืองกรุงมันก็ต้องดิ้นรนอย่างนั้นแหละ แต่คิดดีๆนะอย่างน้อยมึงก็มีโอกาสได้เรียนต่างจากพวกกูสองคนที่ไม่มีโอกาสดูสิ ทุกวันนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าพวกกูอยู่แต่ในท้องไร่ท้องนาจนความคิดความอ่านแทบจะไม่ต่างจากวัวควายอยู่แล้ว เอาเถอะมึงทนๆหน่อยก็แล้วกันแค่ไม่กี่ปีหรอกมั้งเออว่าแต่มึงกินอะไรมาหรือยัง จู่ๆไอ้ขาวก็เปลี่ยนเรื่องกระทันหันยังเลยวะหิวอยู่เหมือนกันเนี่ย เด็กหนุ่มเองก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตัวเองหิวมาได้สักพักแล้วดีเลยงั้นก็มาเผาปลากินกันเกลือกูก็เตรียมมาแล้ว ไอ้ขาวเขย่าตะข้องเสียงดังคลุกคลักก่อนจะเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน ซึ่งก็ไม่ได้มีทีท่าว่าฝนจะตกแต่อย่างใดทว่ามันกลับบอกว่า รีบๆกันเลยเดี๋ยวฝนตกฟ้าลงเดี๋ยวได้ตายห่ากันหมด มันพูดพลางล้วงมือเข้าไปในตะข้องกำปลาช่อนตัวเกือบเท่าแขนขึ้นมาจนเห็นท้องขาวจั๊วะสะท้อนกับแสงไฟก่อนจะลงมือทุบหัวด้วยมีดพระ ไอ้หนูชวนเขาเดินไปหากิ่งไม้แห้งแถวๆนั้นมาก่อกองไฟ พักเดียวไฟก็สว่างโร่ขึ้นสมใจ ไอ้ขาวจัดการควักเกลือกับแป้งที่เตรียมมาคลุกเคล้าผสมกันปาดทาย้อนเกล็ดไปจนทั่ว จัดการเสียบปลากับไม้แหลมแล้วปักลงดินเอียงเข้าหากองไฟ ระหว่างรอปลาสุกนั้นเด็กหนุ่มก็เล่าถึงสิ่งมากมายที่พบเห็นในเมืองหลวงให้เพื่อนทั้งสองฟัง ไม่ว่าจะเป็นรถราทันสมัยตึกรามบ้านช่องงดงามแปลกตาอาคารยอดสูงเสียดฟ้าห้างสรรพสินค้าใหญ่โตที่มีทุกอย่างครบครันบรรจุอยู่ในนั้น จะเข้าไปในนั้นทีแทบไม่ต้องเดินให้ลำบากเพราะมีบันไดเลื่อนมารองรับถึงเท้าแค่ก้าวขาขึ้นไปยืนเฉยๆมันก็เลื่อนพาคนไปส่งถึงอีกชั้นหนึ่งที่สูงขึ้นไป ไอ้หนูฟังถึงตรงนี้ถึงกับคลางฮือเฮ้ยมันมหัศจรรย์ถึงพันนั้นเลยเหรอวะว่าแล้วกูอยากจะไปเห็นเป็นบุญตาสักที ไอ้ขาวหัวเราะขำกับท่าทีบ้านนอกของเพื่อนในทีแรก ทว่าพอเหมือนคิดอะไรได้สีหน้ามันก็สลดลงก้มหน้าลุบต่ำก่อนจะพูดขึ้นเบาๆเหมือนคนน้อยใจในโชควาสนา แต่กูก็คงไม่มีโอกาสได้ไปเห็นกับเขาในชาตินี้หรอก อย่างดีก็แค่อยู่เฝ้าท้องไร่ท้องนาไปจนตายนี่แหละ ถึงตรงนี้บรรยากาศวงสนทนาหน้ากองไฟชักจะกร่อยๆชวนเศร้า ไอ้หนูจึงพูดขึ้นว่าหาอะไรทำกันสนุกสนุกเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่าวะ เล่นอะไรวะมืดออกอย่างนี้ เด็กหนุ่มย้อนถามเพื่อน ก็เล่นเปิดแต้มสูงกันไงใครแต้มน้อยสุดโดนลงโทษ ไอ้หนูหมายถึงการละเล่นง่ายๆที่มีหนังสือเป็นอุปกรณ์สำคัญในการเล่น ส่วนวิธีการเล่นก็ง่ายๆคือผลัดกันสุ่มเปิดหน้าหนังสือทีละคน เลขหน้าใครมากกว่าก็เป็นผู้ชนะส่วนบทลงโทษหรือจะพนันขันต่อใดๆก็ตามแต่จะต้องตกลงกันก่อน ไอ้บ้าท้องไร่ท้องนาอย่างนี้เอ็งจะหาหนังสือที่ไหนมาเปิด ไอ้ขาวพูดใส่คนต้นคิดแล้วหันมาทางเขาเอกหรือมึงมีหนังสือติดมาด้วย เขาถึงกับชะงักค้างนึกหาคำตอบดีๆแต่ยังนึกไม่ออกจนไอ้หนูถามซ้ำขึ้นอีก ไงไอ้เอกมึงมีหนังสือไหม ไม่ไม่ไม่มีเขาพูดออกไปในที่สุด และสิ้นประโยคที่หลุดออกไปนั้นนั่นเองพลันต้นไม้หลังกระท่อมก็สั่นโครมครามขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนราวกับมีตัวอะไรวิ่งไล่กันอยู่บนนั้นจากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งก่อนจะมีเสียงดังโครมเหมือนของหนักๆตกลงบนหลังคากระท่อมตามด้วยเสียงกลิ้งคลุกๆไหลลงมา ตุบเฮ้ยอะไรกันวะ ไอ้หนูกระโดดโหยงเพราะเจ้าก้อนดำๆประหลาดนั้นเกือบเท่าลูกมะพร้าวตกลงมาใกล้ๆกับที่มันนั่ง เขากับไอ้ขาวก็ถึงกับผงะหงายด้วยความตกใจไปเหมือนกันทว่าไอ้ขาวได้สติก่อนใคร รีบคว้าไฟแบตเตอรี่ฉายส่องไปที่สิ่งนั้นทันที ก็พบว่ามันคือลูกลิงตัวหนึ่งกองนิ่งอยู่ ท่าทางมันเหมือนจะได้รับบาดเจ็บคาดว่าน่าจะถูกตัวที่โตกว่าไล่กัดมา ไอ้ขาวฉายไฟลงบนหลังคาและเลยไปทางต้นไม้เพื่อหาต้นเหตุที่ทำให้มันตกลงมา ทว่าก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ จึงหันมาสนใจกับเจ้าลิงเคราะห์ร้ายแทน ดวงตาดำเท่าเมล็ดลำไยมองแป๋วเหมือนไร้เดียงสาดูน่ารักน่าชัง เออเฮ้ยน่าเก็บเอาไปเลี้ยงว่ะไอ้หนูไม่พูดเปล่าพลางลุกขึ้นหมายจะตะครุบไว้ทว่าเจ้าลิงที่นอนเจ็บก็ดีดตัวพรวดขึ้นวิ่งสี่ขากระโจนหนีขึ้นไปบนตัวกระท่อมลากขาหลังที่เจ็บขยเยกขยเยกไปหลบอยู่ตรงกระเป๋าเป้เฮ้ยพวกมึงช่วยกันดักคนละทางเดี๋ยวมันจะหนีขึ้นต้นไม้ไอ้หนูออกคำสั่งขณะไอ้ขาวก็ยืนส่องไฟเก้ๆกังๆเหมือนลังเลว่าจะทำตามที่เพื่อนสั่งดีหรือไม่ดี ส่วนเจ้าลิงน้อยน่าสงสารที่ตอนแรกเหมือนบาดเจ็บปางตายทว่าตอนนี้กลับแข็งแรงขึ้นมาอย่างน่าประหลาดมันฉุดลากกระเป๋าและพยายามกระชากเปิดมัน มันกระชากอยู่หลายทีจนสำเร็จแล้วลงมือรื้อข้าวของออกมากระจัดกระจาย เด็กหนุ่มพอหายตะลึงกับพฤติกรรมแปลกๆของมันก็ร้องเฮ้ยไล่และจะกระโดดไปจัดการกับมันแต่ก็ถูกมือของไอ้หนูคว้าไว้เสียก่อนเฮ้ยปล่อยให้มันเล่นกระเป๋าของมึงไปก่อนเดี๋ยวกูจะอ้อมไปตะครุบมันจากทางหลังกระท่อม ทว่าขณะที่ไอ้หนูกำลังจะเดินอ้อมไปนั่นเองไอ้ลิงน้อยก็รื้อได้หนังสือออกมา แล้วคงจะด้วยแสงไฟแยงตามันยังไงก็ไม่ทราบแทนที่จะเหวี่ยงหนังสือทิ้งเหมือนข้าวของอย่างอื่นมันกลับยกหนังสือขึ้นบังหน้าจนเห็นเป็นหน้าปกเด่นหราโอ้แม่เจ้า ไอ้หนูกับไอ้ขาวอุทานออกมาเสียงดังแทบจะพร้อมกันเบิกตาโพลงกับสิ่งที่เห็นไอ้เอกเดี๋ยวนี้ตำราเรียนของมึงนี่ไปไกลถึงขนาดเอานางแบบใส่ชุดว่ายน้ำขึ้นมาเป็นปกเลยละวะ <laughs> เด็กหนุ่มยืนตัวแข็งทื่อเพราะไม่รู้จะพูดยังไงดี ขณะเพื่อนทั้งสองพากันหัวเราะจนท้องคัดท้องแข็งส่วนไอ้ลิงนรกนั่นมันก็เหมือนรู้งานแทนที่จะถือเฉยๆมันกลับถือหนังสือโป๊โยกไปทางซ้ายทีขวาทีเหมือนล้อเลียนซะอีก เด็กหนุ่มหน้าแดงก่ำอายก็อายโมโหก็โมโหก็เลยก้มถอดรองเท้าเขวี้ยงใส่ไปเต็มแรง ลิงนรกนั่นก็ไวทายาทปล่อยหนังสือทิ้งกระโจนแผ่วหายไปทางหลังกระท่อมหายวับไปกับความมืด ในสถานการณ์ที่ชุลมุนวุ่นวายนี่เองทำให้ทุกคนลืมปลาที่เผาไว้เสียสนิท กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ตอนได้กลิ่นไหม้เหม็นคลุ้งเสียงไอ้หนูร้องลั่นเอาเฮ้ยปลา นั่นล่ะทุกคนถึงได้สติรีบกระโจนวิ่งกลับไปที่กองไฟที่กำลังคุชนก็เห็นว่าไม้เสียบปลาที่ปักดินไว้แต่ทีแรกนั้น ถูกไฟไหม้ขาดจนเหลือแต่ตอ ส่วนตัวปลาพอกเกลืออย่างดีนั้นหล่นตกเข้าไปในกองจนถูกไฟไหม้ดำเกรียมสภาพแทบไม่ต่างจากแท่งถ่าน ทว่าไอ้หนูนึกเสียดายยังไงไม่ทราบยื่นมือเข้าไปยังไม่กลัวร้อนคว้าปลาในกองไฟเหวี่ยงออกมาหน้าตาเฉยทำเอาเด็กหนุ่มรู้สึกฉงนปนทึ่งว่าทำได้อย่างไร แต่เขาก็ไม่ทันได้ถามใดๆเนื่องจากว่าปลาที่ไหม้เป็นตอตะโกที่ถูกเหวี่ยงออกมานั้นตกตุ๊บอยู่ตรงหน้าของเขาพอดี แต่อะไรนั่นทำไมปลามันถึงคล้ายกับแขนคนที่มีนิ้วหงิกงออยู่ครบทั้งห้านิ้ว มือผี เขาร้องลั่นด้วยความตกใจจนไอ้ขาวต้องรีบก้มหน้าเข้าไปดูใกล้ๆให้แน่ใจ โดยอาศัยแสงวับแวมจากกองไฟแทนไฟแบตเตอรี่ที่ทำหลุดมือหายไปเสียตอนไหนก็ไม่รู้ ส่วนไอ้หนูกลับกระโดดโลดเต้นชี้มือชี้ไม้มาที่ท่อนแขนปริศนานี้ร้องโวยวายลั่นแขนกูแขนกูแขนกูไหม้หมดแล้ว แค่แขนผีนี่ก็น่ากลัวจนขนลุกขนพองมากพอแล้วแต่ไอ้หนูกลับยังมาเล่นพิเรนร้องว่าไอ้แขนดำๆนี่เป็นของตัวเองอีกมันชักจะบ้าไปกันใหญ่แล้ว เด็กหนุ่มชักเหลืออดในการเล่นไม่เข้าท่าของเพื่อนจึงอ้าปากหมายจะด่าออกไปทว่าก็ต้องชะงักปากอ้าตาค้างเมื่อเห็นว่าแขนซ้ายของเพื่อนนั้นขาดหายไปจริงๆอะไรกันวะเนี่ย เขาก้มมองไอ้แขนดำๆตรงหน้าทีเงยหน้ามองแขนเพื่อนที่ขาดทีสลับไปสลับมาราวกับว่าจะจับผิดว่าเพื่อนเล่นกลอะไรกัน ทว่าเขากลับพบความจริงที่ยิ่งกว่านั้นว่าเพื่อนไม่ได้แค่แขนขาดหากแต่ทั้งร่างกำลังเปลี่ยนสภาพจากคนที่มีเนื้อหนังปกติกลายเป็นสภาพไหม้เกรียมเหมือนเพิ่งถูกไฟคลอก แขนขาบิดงอผิดรูปผิวหนังดำเกรียมมีแผลเวอะหวะแหว่งจากการถูกไฟกัดกิน น้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มน่าสยดสยอง ภาพตรงหน้าช่างเป็นภาพสยดสยองเกินบรรยาย เขาหันไปทางไอ้ขาวเพื่อหวังเอาเป็นที่พึ่งทว่าสภาพของมันก็ดำเป็นตอตะโกน่ากลัวไม่ต่างกันเว้ยผีหลอก เด็กหนุ่มหลุดปากอุทานออกมาด้วยเสียงสั่นสะท้านยืนตัวสั่นงันงกทำอะไรไม่ถูกใจอยากจะวิ่งแต่ขาก้าวไม่ออก ผีไอ้ขาวกระชากแขนตัวเองอีกข้างจนได้ยินเสียงกระดูกดังกึกหลุดออกมาจากข้อศอกก่อนจะยื่นให้ผีไอ้หนูอ้าวนี่เอาแขนกูไปใช้ก่อน แล้วมึงก็หยุดโวยวายเสียทีแค่นี้ไอ้เอกมันก็กลัวจนเยี่ยวจะราดอยู่แล้ว <laughs> ผีไอ้หนูที่ต่อแขนแล้วเดินยึกยักเข้าหายื่นหน้าดำๆหน้าสยดสยองเข้ามาใกล้ๆจนแทบจะชิดจนได้กลิ่นไหม้กลิ่นเหม็นเข้าเต็มรัก เอก ทำบุญให้พวกกูบ้างนะ เสียงพูดยานคางดังออกมาจากปากแหว่งเวอะจนเห็นกระดูกและฟันน้ำเลือดไหลย้อยลงไปใต้คางหน้าสยดสยองหัวใจเด็กหนุ่มวับหวิวจะขาดใจตายเสียให้ได้ในวินาทีนั้น ผีไอ้ขาวเหมือนอยากมีส่วนร่วมในวินาทีสำคัญยื่นหน้าดำๆเข้ามาหาอีกคนใช่ มึงอย่าลืมเด็ดขาด ถ้ามึงลืมกูจะไปฟ้องพ่อมึงว่ามึงแอบอ่านหนังสือโป๊ <laughs> มันว่าแล้วก็พากันหัวเราะสนุกคอ เช่นเดียวกับเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ยืนขำชอบใจจากใต้ต้นพุทราใหญ่ที่ไม่ไกลจากกระท่อม เสียงหัวเราะของตาหมายนั่นเอง ในวินาทีที่หัวใจของเขาจะขาดอยู่ร้อนๆพลันภาพสยดสยองตรงหน้าก็ค่อยๆมลายกลืนหายไปกับอากาศพร้อมกับเสียงหัวเราะ เหลือไว้แต่ความมืดว่างเปล่ารายรอบตัว ประหนึ่งว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนณตรงที่นี้ เด็กหนุ่มใช้เวลาเรียกสติกลับคืนอยู่พักใหญ่ก่อนหันหลังวิ่งโกยอ้าวกลับเข้าหมู่บ้านแทบตีนพลิกไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะถูกผีไอ้หนูและไอ้ขาวหลอกเอา ส่วนเพื่อนเกลอทั้งสองกลายเป็นผีได้อย่างไรนั้นเขาก็สุดแท้ที่จะทราบได้จนกระทั่งถึงบ้านพ่อถึงได้เล่าความจริงให้ฟังเพื่อนเอ็งสองคนมันถูกฟ้าผ่าตายที่ปลายนาตั้งแต่เมื่อสองเดือนก่อนแล้ว หลังจากเหตุการณ์ระทึกขวัญในวันนั้นอีกหลายเดือนต่อมาความสัมพันธ์ของเขากับแม่เลี้ยงก็ดีขึ้นตามลำดับเพราะพ่อและแม่เลี้ยงไปรับเขากลับมาอยู่ด้วยที่บ้านนอกตามเดิมเนื่องจากพอจะมีเงินมีทองส่งเสียแล้ว หลังจากที่แม่เลี้ยงได้เงินมรดกจากทางบ้านมาก้อนหนึ่งจนสามารถซื้อวัวควายให้พ่อนับสิบตัว รวมทั้งเรื่องส่งเสียเขาให้ได้เรียน ที่ผ่านมาเขาอคติคิดมากไปเองอย่างที่เพื่อนว่าไว้จริงๆส่วนเรื่องวิญญาณของตาหมายและเพื่อนทั้งสองคนนั้นก็ไม่ได้ปรากฏให้เขาพบเห็นอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้นราวกับว่าเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นคือการมาหยอกเย้ารำลาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเดินทางไกลไปอีกภพภูมิตามบุญและกรรมที่สร้างมา ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความดีมีแต่ความสุขตลอดไปครับ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อุทัยทิพย์คนขี้โม้คนนี้ด้วยนะครับแล้วท่านจะได้มีเรื่องดีๆที่อุทัยทิพย์ channel จะได้มาโม้ให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ